สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสุดใจสุดใจนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จดเอาไปเลยนะครับหุ้นไทยเที่ยงวันที่ 21 9 กับ 0 นะ จดไปเลยนะครับ จดเลยนะครับจดเลยนะ เดี๋ยวก็จะยาทาให้ แมวกัดกันเป็นแผลเดี๋ยวยาทาให้ พูดกับแมวนะ <laughs> พูดว่าพ่อว่าพ่อไม่ใช่พูดกับลูกนะ ไม่ได้พูดกับหลานนะเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ไปกัดกับใครมาเนี่ยโอ้ยเป็นแผลเยอะแยะเลย เอาครับตามนี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เราวันนี้ก็ทำนี้ก่อนนะครับ